Mokapot_coffee สวัสดีค่ะ วันนี้หน่อยพาทุกคนมาทำลาเต้จากหม้อต้มโมก้าพอตนะคะ วันนี้ใช้ 3 cup เหมือนเดิมจ้า หม้อจีนอีกแล้ว ไม่มีนะคะหม้อแบรนด์ ไม่มีตังค์ซื้อมันแพงนะคะ วันนี้มาทำลาเต้แบบง่ายๆ กับแก้ว 16 ออน นี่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 เห็นไหมเห็นไหมแก้ว 16 ออนนะคะ ก็ ไม่ได้อัพคลิป หลายวันอยู่เหมือนกัน เพราะว่าพยายามที่จะอัพลงเพจแล้วนะคะ แต่ว่า Facebook มันขึ้นว่าอัพไม่สำเร็จแล้วมันก็อัพไม่ได้ ทั้งที่หน่อยก็ใช้ทั้ง Wi-Fi แล้วก็ใช้ทั้งเน็ตโทรศัพท์ มันก็อัพไม่ได้อยู่ดี หน่อยก็เลย ช่างหัวมันปล่อยเพจโล่งๆไปนะคะ วันนี้แนะนำก่อน นมที่ใช้เป็นเมจินะคะ รสจืดนะคะ สูตรที่เขาใช้กันทุกที่นั่นแหละนะ แล้วก็ แก้วตวงนะคะ แก้วตวง แล้วก็กาแฟค่ะ นี่ กาแฟที่หน่อยบดแล้วนะคะ เห็นไหม อันนี้เป็น 2 สายพันธุ์เหมือนเดิม ก็คือ อาราบิก้า แล้วก็โรบัสต้านะคะ ก็จะมีความเข้มมากๆ หน่อยผสมแบบ1ต่อ1นะคะ ไม่ได้ผสมแบบ 70-30 เหมือนทุกที่ที่เขาผสมกันนะ เพราะหน่อยชอบกินกาแฟเข้มนะคะ ก็ง่ายๆเลยค่ะ วันนี้เดี๋ยวเรามาเริ่ม การทำเลย คลิปนี้ก็คือแบบ เดี๋ยวเราจะอธิบายไปด้วยแล้วกันเนาะ เพราะว่า ขี้เกียจตัดต่ออ่ะ <laughs> ขอเป็นคลิปยาวทีเดียวเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาต้มกันก่อนนะ ขออนุญาตนะคะ ผสมกาแฟ ว้าว ใส่น้ำก่อน ใส่น้ำใต้วาล์วค่ะ โอเค ใส่น้ำใต้วาล์วนะคะ แล้วก็ ห่างออกมานิดนึง เราจะใส่กาแฟนะ กาแฟก็แบบว่าบดกาแฟแบบน้อยมาก นะ ใส่ให้เต็มไปเลยค่ะ แล้วก็เกลี่ยหน้าให้เท่ากัน แล้วก็เกลี่ยหน้านะคะ กดลงนิดนึง กดลงนิดนึงนะคะ ให้มันแบบว่า หน้าที่มันแบบเสมอกันนะ อุ้ย แมวหรือตัวอะไรก็ไม่รู้อะอยู่บนหลังคา ทุกครั้งนะคะที่มีการอัดคลิปก็จะเป็นแบบ มีอุปสรรคเสมอนะ มีอุปสรรคเสมอเลย แล้วก็เกลี่ยเอาพวกแบบว่าที่อยู่ข้างๆขอบๆอย่างเงี้ย ขอบๆอย่างเงี้ยเห็นไหม มันจะมี กาแฟนิดนึงก็เกลี่ยลงให้มันหมดนะคะ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะ นี่แบบนี้เลยนะ แล้วก็ใส่ไป ใส่ไปหมุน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  วันนี้ใช้แก๊สบ้านนะคะ ไม่ใช้แก๊สปิกนิก เพราะว่าเปลืองขี้เกียจออกมาด้วย วันนี้ถ่ายในครัวบ้านอาจจะรกนิดนึง อาจจะสกปรกนิดนึง แต่ว่าเป็นครัวที่ใช้จริงยังไม่ได้ทำการรีโนเวทบ้านแต่อย่างใดเนาะ โอเค เดี๋ยวเรารอ ให้เดือดนะคะ รอให้เดือด แล้วก็ในระหว่างที่เรารอเราก็จะมาทำ ใส่ส่วนผสมกัน อันนี้คือนมผสมนะคะ ที่หน่อยผสมไปแล้ว แล้วหน่อยก็ใช้ไปแล้วนะคะ มันก็เลยเหลืออยู่แค่นี้นะคะ หน่อยก็ทำนมผสม อัตราส่วนของหน่อยก็คือ 1:1 เหมือนกันค่ะ สูตรของนมข้นหวานกับนมข้นจืดที่ผสมกัน 1:1 นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาใส่กันเลย ใส่นมไป นมผสมนะ ใส่ไป 60 ml หรือประมาณ 2 ออน เกือบๆถึง 2.5 ค่ะ เกือบๆถึง 2.5 ออน หรือไม่ก็ 2.5 ออนเลยก็ได้ ถ้าใครแบบ คือ ตัวจำนวนออนกับตัวจำนวน ml อ่ะ มันจะ เหลื่อมกันอยู่แค่นิดเดียว จะ 2.5 หรือ 2 ก็ได้แล้วแต่นะคะ รสชาตินะคะ ปรับตามใจชอบนะคะ ไม่ต้องตามหน่อยก็ได้นะ ทุกคน ไม่ต้องตามหน่อยก็ได้ ก็ในระหว่างรอเราก็เตรียมไว้เลยนะ วันนี้หน่อยจะใช้ กาแฟ 3 ออนเท่านั้นนะคะ แล้วก็ใช้นมข้นจืดเมจิตัวนี้ เอ้ยไม่ใช่ข้นจืด ใช้นมจืดสิ ใช้นมจืดก็ ประมาณอีก เติมไปอีกประมาณ 20 ml นะ ประมาณนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวรอมันเดือดนะ เดี๋ยวรอนี่กาแฟเดือด เดี๋ยวเรามาต่อกัน โอเค ก็เดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราปิดแก๊สกัน เดือดแล้ว แล้วก็พุ่งแล้วด้วย แล้วก็หอม นี่ให้ดู ว้าว น้ำกาแฟที่แบบว่าข้นดำแล้วก็มีควันขึ้นนะคะ หน่อยจะใช้กาแฟอยู่ที่ 3 ออน 3 ออนนะ ประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าใคร ที่ชอบเข้มนะคะ ก็สามารถที่จะ ใช้มากกว่านี้ก็ได้นะ ใช้ 3 ออนกับ 4 ออน แล้วก็ ผสมลงไป วันนี้หน่อยไม่เสิร์ฟแยกชั้นนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะ ถ้าเวลาที่ทำขายจริงๆอ่ะ ลูกค้าไม่ได้มานั่งเก็ตหรอกค่ะว่าการแยกชั้นมันคืออะไร เขาเอาที่เขาสะดวกอะนะ ก็คือคนไปเลยค่ะ คนให้ ลูกค้าไปเลย เดี๋ยวนี้ลงไป เพิ่มความมันนะคะ เสร็จแล้ว นี่ หอมอ่ะ ดมอ่ะ เดี๋ยวขอชิมหน่อย ทุกคนเข้มมาก เข้มจริงๆ เดี๋ยวตักน้ำแข็งก่อนนะ คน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  แล้วก็เทค่ะ เราเทใช่ป่ะ แล้วเราก็คนให้มันเข้ากันกับน้ำแข็งด้วย เสร็จแล้วเดี๋ยวเราเพิ่มน้ำแข็งอีก หรือถ้าใครอีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าใครมีความรู้สึกว่าอยากได้ความมันอีกก็ อยากได้ความมันแบบ นิดนึงนะ อ่ะโอเค ใกล้เกินไปไม่เป็นไร เราก็เพิ่มนม ข้น นมข้นอีกแล้ว นมจืดนะ เมจิเข้าไปอีกนิดนึงก็ได้ ราดเป็นแบบท็อปหน้าข้างบน อ่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ปิดฝา อุ้ย ปิดยากด้วยฝาน่ะ ฝาปิดยาก ขออภัยคลิปนี้ฝาปิดยาก โว้ นิดนึงอะเนาะ ไม่เป็นไร นี่ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วง่ายไหม อ่ะ ง่ายไหม ขอจะนิดนึงนะ ขอจะเรียงนิดนึงนะ ให้มันดูแบบง่ายๆ อ่ะ อ่ะ นี่ ชืบ ชืบ แล้วก็ชืบ เป็นไง โอเคปะ ง่ายไหม ง่ายนะคะ ในทุกๆคลิปนะคะ หน่อยจะบอกเสมอนะว่า มันสามารถทำกินเองได้ แล้วก็สูตรพวกนี้สามารถนำไปขายได้ด้วยนะ เพราะว่าหน่อยใช้อยู่จริง ทำกินเอง แล้วก็ทำขายด้วยนะคะ หน่อยจะขายเฉพาะวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะคะ เพราะว่าจันทร์ถึงศุกร์ก็คือหน่อยก็ทำงานประจำเหมือนคนทั่วไปนี่แหละเนาะ ช่วงยุคโควิดพวกนี้ก็คือถ้าเรามีอาชีพที่แบบ2อาชีพขึ้นไปมันน่าจะโอเคกว่านะ หน่อยก็เลยทำมันเป็นอาชีพเสริม แล้วก็ทำทั้งออนไลน์ด้วยนะคะ วันนี้หน่อยมาแบ่งปันสูตรเหมือนเดิมนะคะ สูตรนี้รสชาติแบบนี้ใครอยากเอาไปทำต่อก็ได้นะคะ อาจจะฝาอาจจะเลอะนิดนึงนะ ก็คือหน่อยใช้กาแฟนะคะ โรบัสต้าอาราบิก้าผสมกันนะคะ อัตราส่วน1ต่อ1นะคะ ไม่ได้ผสมกับเหมือนคนอื่นนะ ความเข้มข้นก็จะมีค่อนข้างสูงเลยนะคะ สูงเลย แล้วก็นมผสมหน่อยใช้ที่ 60 ml หรือใครจะใช้น้อยกว่านั้นก็ได้ถ้าใครชอบเข้มนะ แล้วก็นมเมจิพาสเจอไรส์รสจืดเนี่ย หน่อยใช้อยู่ที่ 20 ml แล้วก็เมื่อกี้ top หน้าไปอีก 20 ml เป็น 40 ml แล้วแต่นะคะ แล้วแต่ความชอบหรือว่าแล้วแต่แบบ ยังไงก็แล้วแต่รสชาติอยู่ที่ตัวบุคคลกินนะคะ จะมาเอาตามหน่อยก็ไม่ได้ แต่หน่อยมาแบ่งปันสูตรนะ คือหน่อยอยากจะบอกว่าใครอยากกินกาแฟสดนะ แล้วมีหม้อต้มโมก้าพอทตัวนี้นะ ชีวิตง่ายมากเลยนะ ได้กินกาแฟสดแบบไม่จำเป็นที่ต้องไปซื้อแบบ แพงๆเลยอะ่ะ คือเหมือนกันเดะนะคะ อยู่ที่เราเลือกเมล็ดกาแฟด้วยนะทุกคน โอเคสำหรับวันนี้นะคะ คลิปนี้ถ้าชอบก็กดไลค์นะคะ ก็ขอขอบคุณที่กดไลค์เพจแล้วก็ดูวิดีโอนี้นะคะสำหรับคลิปหน้าจะเป็นตัวไหน ก็อย่าลืมติดตามนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ วันนี้หน่อยไปแล้ว บ๊ายบาย